ขอบคุณป๋าใหญ่จากค่ายแสงตะวันกันแล้วกันนะ มีใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อกอดเขาบ้างบางเวลาร้องได้ช่วยกันอีกรอบในช่วงนี้ก็แล้วกันครับ โน้ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด หัวใจเธอเป็นเพราะฉันที่ทำให้มันหยุด นะ เสียงปรบมือดังๆนะครับนี่น่ารักมากเลยนะครับปรบมือให้ตัวเองเนาะนะครับ เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับที่นั่งให้กำลังแรงใจกับคำคืนแรกกันแล้วกันนะครับกับความสุขของเบียร์ช้างในค่ำคืนนี้
คงจะพร้อมแล้ว
คงจะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว สำหรับน้องสาวล่า
ศิลปินสาวจากค่ายแสงตะวัน
ณช่วงเวลาต่อจากไหนไป
จากนี้ไป
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
นักร้องสาวผู้พราวเสน่ห์
หุ่นเซ็กซี่
มีหูเป็นของตัวเอง
มีดีกรีเป็นนางแบบ
ไปต่อไม่ถูกเลยกู
มีหุ่นที่ที่เป็นอาวุธ มีผู้ไปหน้าพี่สะดุดหัวใจ
เออ
กับศิลปินค่ายนี้แสงตะวัน มิวสิกเขาผู้นั้นชื่อว่า
น้องปู นา
ฮิมเอาแดง
บ่แม่น
ฉันนี้เลยเนี่ย
ปูแดงแสงตะวันครับ